เอาหวัดดีพี่น้อง เอาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยน้องบ่ได้เห็นกัน <laughs> บ่ได้มาพ้อกันโดนเติบแล้วพี่น้องนะเอ้ย มื้อนี้ คือบังเอิญไปเห็นคลิป คลิปหนึ่งเพิ่นเถียงกันพี่น้องนะคือเพิ่นเถียงกันระหว่างคนลาวกับคนลาวล่ะพี่น้องนะ ระหว่างคนลาวที่มา เฮ็ดงานในประเทศไทยกับคนงานที่อยู่ในประเทศลาวพี่น้องเออ คือคนลาวอยู่ในประเทศลาวนั่น เพิ่นว่าให้คนลาวกลุ่มที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยนี่พี่น้องว่า ว่าคนลาวกลุ่มนี้เนาะเขามาเป็นขี้ข้าคนไทยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮาได้มองย้อนพี่น้องแต่ในมุมมองของเฮาพี่น้องเฮาได้มองย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคนลาว ที่เขาอยู่ในประเทศลาวนั่นแหละพี่น้องนะ ที่เขาบ่ได้มาเป็นขี้ข้าคนไทยนั่นแหละ <laughs> ที่เขาบ่ได้มารับจ้างเมืองไทยนั่นแหละพี่น้องนะ แต่ว่าเขาเจ้าอยู่ในประเทศลาวนั่น เขาเจ้าไปเป็นขี้ข้าเถ้าแก่จีนพี่น้อง <laughs> บัดนี้เฮามามุมมองมา มามองในมุมมองเฮาว่ามันแตกต่างกันหลายปานใด อืมระหว่างคนที่เขามาเป็นลูกน้องคนไทย กับคนที่อยู่ในประเทศลาวแล้วเป็นลูกน้องเถ้าแก่จีนพี่น้องนะ คือเฮาโม่เว้าตามมุมมองเฮาที่เฮาเห็นพี่น้อง นะเฮาเห็นตามช่องทาง YouTube หรือว่าตามช่องทางอินเทอร์เน็ตหลายๆอย่างล่ะพี่น้องนะเพราะว่าทุกมื้อในโลกมันเปิดกว้างพี่น้องมันปิดกั้นกันบ่ได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะมันปิดกั้นกันบ่ได้ดอกพี่น้องนะ โลกอินเทอร์เน็ตพี่น้องมันกว้างขวางหลายมันไปไกลมันเห็นหมดพี่น้องเออนะ เอาก็สิมาเว้าเรื่องชน ลาวที่เขาเฮ็ดงานในประเทศไทยก่อนเนาะอืม ที่พากันมาเป็นขี้ข้าคนไทยที่มันว่ากันนั่นล่ะพี่น้องนะ ตามที่เฮาไปเบิ่งพี่น้องนะ แต่ละคนก็ออกมามีแต่ ก็มีแต่บอกว่าการที่เขามาทำงานในประเทศไทยนี่ก็มีแต่แนวดีๆเด้นะอืม บ่ว่าจะเป็นที่พัก ด้านอาหารการกิน การเว้าการจาของคนไทยการเว้าการจาของเถ้าแก่เว้านำก็เว้าม่วนเว้าดีนะและที่สำคัญ เงินเดือนก็ได้หลายเออเงินเดือนได้หลายนะ หมื่นห้า สองหมื่น สองหมื่นกว่าก็มีนะเอ้ย บางคนก็มาเป็นแม่บ้านบางคนก็มาเฮ็ดงานโรงงานเย็บผ้า มันมีหลากหลายอาชีพพี่น้องนะอืม และ ที่สำคัญนั่นคือค่าครองชีพในประเทศไทยน่ะมันบ่ได้สูงนะแต่ว่าเงินเดือนมันได้สูง อืมเงินเดือนมันได้สูงค่าครองชีพมันบ่สูงนะ ปิ้งไก่ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวจังซี่ก็ได้ตำบักหุ่งจังซี่มันก็บ่ได้แพงแม่นบ่ล่ะ เออปิ้งละสิบบาทยี่สิบบาทคันอยู่ประเทศลาวลูกไก่ย่างตัวละเท่าไหร่มื้อเจ้าว่าตัวสองร้อย สามร้อยนะ ค่าแรงมื้อละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซื้อไก่ย่างเขาบ่ได้ตัวนึงซ้ำ <laughs> อืมไก่ย่างเซโน่อิหยังเพิ่นว่าน่ะแม่นบ่ล่ะอืมนั่นล่ะล่ะ ต่างกันบ่คั่นนะครับในคนที่มาเป็น ขี้ข้าคนไทยเอ้าอยากกินหยังเขาก็ได้กินเออคนที่มาเฮ็ดงานในประเทศไทยหมูกระทงกระทะอาหารทะลงทะเล โอ้ยเข้าไปในตลาดถูก <laughs> นะอืมมันจะมันต่างกันเดี๋ยวเขาจะไปเว้าอีก อีกมุมมองหนึ่งทั้ง นั่นเนาะเดี๋ยวเห็นในประเทศลาวเออ แล้วเขาไปเห็นบาดนี้เขาไปมองไปเห็นวิสัยทัศน์คนที่เขาเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยโดดๆนะคนพวกนี้บ่คิดสิกลับบ้านเลยพี่น้อง <laughs> อืมเพราะหยังพี่น้องเพราะว่าเขาเคยลำบากมาแล้วอืมเขาเคยลำบากเขาผ่านเคยผ่านการลำบากมาแล้วในประเทศลาวอืมโชคดีแล้วเขาจังได้มาเฮ็ดอยู่ในประเทศไทยจังมีหลักมีแหล่งจังมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแม่นบ่เนี่ยแล้วเขาจะกลับไปหยังล่ะพี่น้องมีแต่สิไปดึงเอาพี่เอาน้องมา <laughs> อืมกลับไปอยู่ไปยามบ้านแม่นบ่ล่ะปีละเทื่อสองเทื่ออืมไปแล้วไปชวนเอาพี่เอาน้องมามาเฮ็ดงานนำกันเอามาสร้างหาเงินหางานแม่นบ่ส่งไปให้พ่อให้แม่อยู่ทางบ้านโอ้ยไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ไปบ่รู้เอาบางคนก็ไปสร้างบ้านของเจ้าของไปเลยนะคนที่มาทำงานในประเทศไทยเจ็ดปีสิบปีเขาก็มีเงินมีหยังก็เข้าไปสร้างบ้านเจ้าของไว้หลังละเป็นล้านล้านกว่าเออไปซื้อรถจักรซื้อรถอีตอกอีแต๊กซื้อโอ้ให้พ่อให้แม่นะมีหน้ามีตาอยู่ในประเทศลาวอืมนี่คือคนไทยที่ไอ้คนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยพี่น้องเออบางคนบางคู่พี่น้องนะบางคู่มันก็ออกลูกออกเต้าอยู่พีเลย <laughs> เออผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งคลิปของบ่าวอหย่างว่าบ่าวต้นหรือบ่าวจังไดนี่แหละพี่น้องนะคันเว้าทดผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเด้อเพิ่นดีใจหลายอืมเพิ่นดีใจหลายที่เพิ่นได้ลูกสาวเนาะลูกสาวลูกเพิ่นมาเกิดอยู่ในประเทศไทยเออนะแล้วก็อยากให้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออีกบ่เกินห้าปีนะลูกของบ่าวต้นนี่ล่ะน้องอีหยังบ่เนาะชื่อว่าน้องอีหยังเนาะ <laughs> นะเพิ่นก็จะได้เข้าโรงเรียนในประเทศไทยเลยนะเรียนเป็นนำประเทศไทยเลยเออแล้วก็เว้าไทยไปเลย <laughs> แล้วบ่ต้องไปห่วงบัดนี้เอาเขาบ่ได้ไปแยกหรอกว่าเจ้าสิมาในสัญชาติใดสัญชาติลาวบ่สัญชาติไทยบ่เขาบ่แบ่งแยกถ้าเข้าโรงเรียนเดียวกันสวัสดิการต่างๆได้พอกันหมดอืมนะเด็กน้อยคนไทยได้กินนมโรงเรียนคนลาวลูกๆคนลาวก็ได้กินคือกันนะเออเด็กน้อยคนไทยได้ค่ารัฐบาลซอยเหลือเรื่องค่าสุดค่าเทอมลูกคนลาวก็ได้คือกันพี่น้องสวัสดิการท่อกันหมดเพราะว่าอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะเสมอภาคพี่น้องคนไทยเขาจิเสมอภาคให้เลยอืมเขาจะบ่ไปแบ่งแยกว่าลูกคนนั้นสัญชาตินี่ลูกคนนี้สัญชาตินั้นพี่น้องนะแล้วยิ่งเป็นเด็กน้อยพี่น้องเขาให้ยิ่งให้ความสำคัญนั่นคือคนไทยพี่น้องนะเออนั่นคือคนไทยยิ่งเป็นเด็กน้อยเขายิ่งให้ความสำคัญเขาจะบ่ไปแบ่งแยกพี่น้องเขาจะบ่ไปแบ่งแยกนะนะนี่คือมุมมองของคนที่เขามองวิสัยทัศน์การไกล <laughs> นะทีมนี่แหละบ่ต้นบ่หยังนี่แหละพี่น้องถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่ได้อยู่ในประเทศไทยเฒ่าแก่ไปแล้วเพิ่นนั่นลูกเต้าเพิ่นเพิ่นก็หวังอยากให้ใหญ่ขึ้นมาแล้วให้มาทำการทำงานให้อยู่ในประเทศไทยเลยพี่น้องนี่คือคนมองการไกลพี่น้องนี่คือการย้ายถิ่นพี่น้องย้ายถิ่นในอีกรูปแบบนึงพี่น้องอืม นะย้ายมาชั่วพ่อชั่วแม่แม่นบ่ล่ะ คืออย่างบ่าวต้นนี่ล่ะไปย้ายมา มาทำงานแม่นบ่ ในรูปแบบขายแรงงาน เพิ่นก็มาได้กันกับแฟนเพิ่น พากันออกลูก อืม บัดนี้ลูกเพิ่นได้ร่ำเรียน เด็กน้อยความปลูกฝังความเป็นไทยมันสิปลูกฝังเป็นไทยไปเลยเด้พี่น้อง เออ บัดนี้ลูกของ สมมุติเนาะ ลูกบ่าวต้นใหญ่เป็นสาวขึ้นมา แต่งงาน รุ่นหลานไปนั่นสิกลายเป็น ถ้าสมมุติว่าลูกบ่าวต้นเนี่ยได้คนไทยเป็นแฟนแม่นบ่ หลานบ่าวต้นสิกลายเป็นลูกผสมได้บัดนี้ ลูกครึ่งได้บัดนี้ <laughs> เออ แล้วรุ่นเหลนไปอีก มันสิกลายเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบเลยนะ โดยที่เชื้อสายมาจากนี่ละบ่าวต้นกับแฟนเพิ่นนี่ล่ะ นี่แหละพี่น้อง นี่คือการย้ายถิ่นฐานแล้วการแปรสัญชาติโดย โดยธรรมชาติพี่น้อง มันสิกลมกลืนของมันไปเองโดยธรรมชาตินะ นี่คือคน คนของเขาที่เขามองการไกลพี่น้อง <laughs> เขาบ่ได้มองว่ามาเป็นขี้ข้าคนไทยดอก เออ เขามองว่าเขามาหาโอกาส ในเมื่อมันได้โอกาสดีๆแล้ว เขาก็ ไผล่ะสิกลับคืนไปแม่นบ่พี่น้อง ไผอยากจะคืนไปนะ สิกลับคืนไปไล่แง่หาขุดจิ้งหรีดไต่ตั๊กแตนจังซั่นติแม่นบ่คั่น อืม มัน ยุคนี้มันไปบ่รอดแล้ว มันบ่แม่นสมัยก่อนแม่นบ่ล่ะ เออ เบิ่งค่าไฟดู ประเทศลาวขึ้นทุกมื้อ แบตเตอรี่อาเซียนเป็นจังได๋ อืม นะ นั่นล่ะพี่น้อง มันมีแต่แนวบีบรัด มันมีแต่แนวบีบรัด รายได้คนมันบ่มี รายได้มันน้อย รายได้มันบ่สมดุลกับรายจ่ายนะ แล้วเคียงข้าวของแพงทุกอย่างในประเทศลาว สาเหตุที่มันแพงเพราะว่ามันมีแต่ของนำเข้าพี่น้อง อืม ของนำเข้าเนี่ยเขาต้องเสียภาษี ในเมื่อเสียภาษี ค่าของมันก็ต้องเพิ่มขึ้น อืม นะ นี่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 คือมุมมอง แล้วเขาไปมองเบิ่งบ้านเบิ่งเฮือนเขามีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆ <laughs> เออ มีแต่สบกสบาย โอ้ย เขาไปแต่เทื่อเขาไปยามบ้าน มีหน้ามีตาคือหยังเนี่ย อืม โอ้ย มีหน้ามีตา เออ คนที่มาเป็นขี้ข้าคนไทยน่ะ มายามเขากลับไปยามสงกรานต์ยามปีใหม่ เขาไปเยี่ยมบ้านอยู่ฝั่งลาวนะ เขาถ่ายออกมาทางยูทูบ ก็ซ่องแซวมาซมแซวกัน อืม มีหน้ามีตา เอาอันนั้นอันนี้ ซื้อเสื้อซื้อผ้า เอาผลหมากรากไม้ไปฝากกัน เออ มีแต่คนมาซุมมาแซว <laughs> อืม บัดนี้เอา เฮากลับไปมองย้อน คนลาวที่อยู่ในประเทศลาวที่ไปเป็นลูกน้องเถ้าแก่จีน <laughs> เออ ที่ไปเป็นลูกน้องเถ้าแก่จีนที่เพิ่นภูมิใจนักภูมิใจหนานั่นละ เออ งานสวนกล้วย แบกกล้วยแค่สิค่ำ <laughs> แต่ส่วนหลายมันก็บ่ได้แบกดอก มันเป็นราง เขาใส่รางอยู่แล้ว แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในสวนกล้วย แล้วค่าแรงล่ะพี่น้อง เอา เออ มื้อละร้อยยี่สิบบาทถึงบ่ ฮะ เออ บางหม่องก็พอเงินที่เดือนสิออกมา ฮอดบ่มาให้เห็นหน้าเลย เถ้าแก่จีนน่ะ โกงไปเลยก็มี <laughs> อืม นะ ผมเห็นอยู่ในคลิปหนึ่งเนี่ย จนได้ไปฟันสวนกล้วยถิ่ม เออ เพราะว่ามันใจฮ้ายเนี่ย มันเฮ็ดงานมาเป็นเดือน บ่มีเงินออกจักเทื่อแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะมันความแตกต่างกันมันหลายพี่น้องนะ อืม อุตส่าห์ห่อข้าวห่อน้ำไปกิน ไปเฝ้าสวนกล้วยให้ ไปถางใบกล้วยให้ ไปฟันไม้ฟันหญ้าให้นะ แต่พอเวลาสิ้นเดือนมา จักเถ้าแก่ไปไส ซึ่งมันแตกต่างกันหลายกับคนที่เขา มาเป็นขี้ข้าคนไทยนั่น <laughs> อืม คนที่มาเป็นขี้ข้าคนไทยนั่นโอ้ยเขาส่งเงินส่งทองกลับบ้านไปพ่อให้เมียสร้างบ้านสร้างเฮือนซื้อรถซื้อลาหรือว่าเขาไปซื้อไปกินไปใช้ไปจ่ายในครอบครัว นะหรือว่าบ่ขัดสนน่ะนะ ถ้าลูกเต้าเฮียนหลังใดบ้านหลังใดเพิ่นเข้ามาเป็นขี้ข้าคนไทยนะ <laughs> พ่อแม่ที่อยู่ทางฝั่งลาวน่ะโอ้ย ก็คือถือว่าสบายระดับหนึ่งละเออนะ บ่คือยังไปเป็น ลูก <laughs> น้องเถ้าแก่จีนเนี่ย <laughs> เป็นลูกน้องเถ้าแก่จีนบางเทื่อก็บ่คนก็บ่ได้เงิน งานก็หนักเว้าก็บ่ม่วนโอ้ย นะไผว่าคนจีนมันเว้าดีพี่น้องนะผมเคยไปเฮ็ดงานมาแล้วเอออยู่ประเทศจีนนั่นล่ะผมเคยเฮ็ดงานมาแล้ว <laughs> ว้ายมันเว้าดูดูดูนะมีแต่ควายอย่างเดียวละควายควายควายเตียดอย่างเดียวให้เฮาเร็วอย่างเดียวอืมบ่มีการเว้าดีนะ เออนั่นพี่น้อง <laughs> มันต่างกันบ่เอาความแตกต่างนะ เอากคันคันคันมักแบบนั้นไขพระเจ้าอยู่หันละนั่นบ่ล่ะเออ นะมันเลยสิแบ่งกันเป็นสองวางละพี่น้องเลยนะแนวความคิดที่คนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขาเอิ้นว่า ถ้าในมุมมองของคนไทยเขาเอิ้นว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มหัวสมัยใหม่ กลุ่มหัวสมัยใหม่กลุ่มหัวพัฒนากลุ่มหัวที่ที่เรียนรู้ นี่คือกลุ่มคนกลุ่มนี้อนาคตข้างหน้านี่ ที่เป็นกลุ่มที่มีอนาคตโตลงมีเงิน นะส่วนคนที่อยู่ฝั่งลาวนั่น ก็อยู่กันมาจะใดเท่าใดก็ยังอยู่ส่ำเก่าอยู่พี่น้องนะแล้วคนเกิดมารุ่นใหม่ๆล่ะพี่น้องที่หาว่าอนาคตจากไสเอา แม่นบ่ล่ะ เออผืนแผ่นดินจีนไปผืนแผ่นดินบางหม่องเอ้าเถ้าแก่จีนมาสัมปทานเอาสิหมดเนาะเออแม่นบ่ล่ะหม่องละสามสิบปีห้าสิบปีอืมเจ้าเมืองเจ้าแขวง ออกกฎหมายมาเอื้ออำนวย เอื้อประโยชน์ให้กับเถ้าแก่จีน แม่นบ่คั่น เออเห็นลงตามข่าวตามสื่อต่างๆน่ะเวลา เถ้าแก่จีนนี่ไปเสี่ยวเลยแม่นว่าผิดกันกับชาวบ้านชาวเมืองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเอามืองุ่มหำอยู่ <laughs> บ่กล้าเว้าเสียงดังเพราะหยัง ก็เพราะว่ากฎหมายมันเอื้อให้นายทุนบ่ได้เอื้อให้ไทบ้านเออไทบ้านก็ได้แต่เดี๋ยวเบิ่งแล้วแม่นบ่คั่น อืมเอาเป็นจำเป็นจำไปก็ได้น้อยก็เอาเขาขาย เขาให้ค่าชดเชยนิดๆน้อยๆก็ดีก็บ่ได้แม่นบ่คั่นจำเป็นจำใจก็ต้องย้ายถิ่นฐานเจ้าของนี่ อืม ออกไปหาขุด <laughs> จิหลีดจิรอหาหักหน่อไม้กินหน้าฝนหาหักหน่อไม้ หน้าแล้งก็หาไต้เขียดอีโม่มันก็สิหมดแล้วเด้แต่ซุมื้อนี้เนาะแม่นบ่ล่ะเออหมดแล้วอืม แล้วพอไป <laughs> เป็นชิปชิปหนึ่งบาทนี่เออ เป็นอาชีพใหม่ของคนลาวเพิ่นพี่น้องนะ นั่นก็คือดึงรถ ลากรถติดตม <laughs> ลากรถติดตมตามถนนหนทางเออ ถนนหม่องใดมีหลุมมีบ่อมีนั่นหลายๆนี่สิพากันไปจับกลุ่มอยู่หม่องละนั่นละนี่เตรียมทลากรถรับจ้าง <laughs> อาชีพใหม่ อาชีพใหม่แล้วเป็นอาชีพที่กำลังที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนนี่พี่น้องนะเอา เฮ็ดจังไดได้พี่น้องเนาะได้ไรมันก็ต้องเอาอันนั้นนะบ่ล่ะเออ แต่ถ้าอยากสิมีอนาคตหรือว่ามันอาจสิ บ่ได้ มากมายเท่าใดก็ จังใดก็ให้ดันด้นหนีมาซะข้ามมาทางประเทศไทยนะนี่เลยพี่น้อง งานทางประเทศไทยมันยังหลายอยู่นะมันบ่ได้น่ากลัวปานนั้น <laughs> เด้อ อย่าไปอยู่แต่ในถ้ำลองออกจากถ้ำมาลองเบิ่งก่อนนะ ลองออกจากถ้ำมันมาเบิ่งก่อนนะมา มาทางประเทศไทยเนี่ยนะ สำหรับพี่น้องทางลาวนะคนไทยมัน ต้อนรับอยู่แล้ว ประมาณบอกภาษากันเดียวกันรู้เรื่องบ่ต้องไปเรียนภาษาจีนให้มันยุ่งยาก แม่นบ่กัน โอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ในประเทศลาวละแต่ว่าเจ้าเฮ็ดงานของคนจีนน่ะนะก็เป็นงานโรงงานงานอุตสาหกรรมต่างๆน่ะ เจ้าต้องไปเรียนภาษาจีนหมดเด้นะ เพราะว่าช่วงนึงเห็นประเทศลาวพากันลงเฮ็ดชีพเป็นหยังลงแห่แหนกันไปเรียนจีนพี่น้อง ไปเรียนภาษาจีนเพื่อสิมาทำงานอยู่ในประเทศเจ้าของโอ้ยนะ ไปเรียนภาษาจีนเพื่อสิมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศเจ้าของมันคุ้มอยู่บ่พี่น้องเอ้ามันคุ้มอยู่บ่นะ แม้แต่ทำงานในประเทศเจ้าของก็ต้องไปเรียนภาษาผู้อื่น นะ ประเทศไทยนี่บ่ได้ไปเรียนภาษาเก่งภาษาจีนนี่พี่น้องคนจีนคนญี่ปุ่น ลงมาลงเอาโรงงานมาเฮ็ดในประเทศไทยนี่อุตสาหกรรมนี่บ่น้อยพี่น้องนะ คนไทยบ่ได้ไปเรียนพี่น้องเว้าภาษาเฮาเลยเฒ่าแก่เขาสิจ้างล่ามไปแล้วเขาสิหัดเว้าภาษาไทยเอง <laughs> ซึ่งต่างหลายพี่น้องต่างกับคนลาวคนลาวต้องไปเรียนภาษาจีนก็อยากเฮ็ดงานกับจีน นะ เอออีกต่อไปที่ แม้แต่งานอุตสาหกรรมงานสวนกล้วย งานอุตสาหกรรมการเกษตร คนจีนก็จะเลิกจ้างคนลาวหน่อยลงเพราะหยังพี่น้องเพราะเขาจะนำเอาพวกเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาเด้ เพราะว่ามันประหยัดค่าแรงงานอืม เวลาใส่ปุ๋ยเขาก็จะใส่โดมแม่นบ่ล่ะบ้านเมล็ดพืชพันธุ์เขาก็จะใส่โดมระบบน้ำตัวมือมีแล้วพี่น้องน้ำหยดน่ะนะในประเทศไทยก็มีนะปิดเปิดตั้งเวลาไปเลย ถึงเวลามันทำงานของมันเองอืมฉีดยาโดมฉีด เออ ก็อาจจะใส่คนอยู่ประมาณแต่แค่ช่วงตัด อืมคือตัดแล้วก็นำมาใส่ลำเลียงสายพันธุ์ลำเลียงมาขึ้นรถ บ่ได้แบกไกล <laughs> ใส่คนก็ใส่แค่ อยู่ฤดูกาลเดียวแล้วก็บ่ได้ใส่หยังมากมายบ่ได้ใส่หลายคนหลายมากมายครับพี่น้องนะ แล้วคนที่ต้องตกงานน่ะมันหลายกว่าคนมันหลายกว่างานที่รองรับ แม่นบ่ครับ นะ เฮ้ย เฮ้ยเนาะ <laughs> จังไดกะ เอาก็แล้วแต่มุมมองเนาะส่วนคนที่มองคนที่ มองว่าเขามาเป็นขี้ข้าคนไทยนั่นก็ให้อิจฉาเขาอยู่หั่นละนะ <laughs> เอ้ย อิจฉาเขาอยู่หั่นเอ้ยนะ เดี๋ยวคนที่เขาทำงานอยู่ในนี่เขาจะส่งเงินไปสร้างบ้านอวดพระเจ้าดอก <laughs> นะอืม ให้พากันออกจากถ้ำนะให้พากันออกจากถ้ำก็อยากจะเลื่อนนะเออ ตอนนี้ด้วย เมืองถนนหนทางมันเมื่อเจ้าเนี่ย มันเปมันเพ่มาเลยดินั่นน่ะตั้งแต่สมัยปุ่นฝรั่งเศสเขาสร้างมาให้ปุ่นมาพากันเรียนอีกก็เถอะ <laughs>